คืนนี้ ถ้าคุณเป็นครูที่เดินเข้าห้องเรียนแล้วพบว่านักเรียนหญิงทุกคนรวมตัวกันทำพิธีประหลาดดวงตาวาววับเหมือนถูกครอบงำและกลางห้องกลับมีเงามืดที่ไม่ควรปรากฏอยู่บนโลก คุณจะทำอย่างไร เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงความน่ากลัวแต่คือความลับที่ถูกปกปิดมานานและคำตอบทั้งหมดอาจทำให้คุณไม่กล้ามองห้องเรียนเดิมๆอีกต่อไป กรุงเทพในยามเช้าอากาศร้อนอบอ้าว เสียงแตรรถติดดังระงมอยู่บนถนนใหญ่ ในโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังย่านกลางเมืองความเงียบในห้องเรียนกลับไม่เหมือนเดิม ครูศศิก้าวเข้าห้องเรียนพร้อมเอกสารในมือ แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอชะงัก นักเรียนหญิงเกือบ10คนรวมกลุ่มกันที่มุมห้อง สีหน้าเคร่งเครียดสายตาสะกดกลั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาราวกับปิดบังบางสิ่ง กลิ่นน้ำหอมราคาถูกปะปนกับเหงื่ออบอ้าวทำให้บรรยากาศขมุกขมัว ครูศศิสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่แผ่กระจาย ราวกับว่ากำแพงห้องกำลังบีบรัด ทันใดนั้นเสียงเก้าอี้กระแทกพื้นดังสนั่น นักเรียนหญิงคนหนึ่งลุกขึ้นอย่างกระทันหัน ดวงตาแดงกับมือกำแน่นจนเส้นเลือดผุด เสียงสั่นเครือหลุดออกมาเหมือนการระเบิดอารมณ์ พวกเราทนไม่ไหวแล้ว ครูศศิยืนนิ่งใจเต้นแรงเหมือนกลองรัว เธอกวาดตามองไปยังกลุ่มนักเรียนที่เหลือ ทุกคนหันมาสบตารอยยิ้มบางคนกลับแฝงความน่ากลัว เหมือนรอเวลาที่บางอย่างจะปะทุ บรรยากาศในห้องเรียนหนักอึ้ง นกพิราบนอกหน้าต่างส่งเสียงก้อง แต่เสียงนั้นกลับยิ่งขับให้ความเงียบภายในห้องชัดเจน นักเรียนหญิงอีกสองคนค่อยๆดึงบางสิ่งออกมาจากกระเป๋า ครูศศิเบิกตากว้าง หัวใจเหมือนถูกกดทับด้วยความกลัวและความสงสัย เธอก้าวถอยหลัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน ทุกสายตายังคงตรึงแน่นอยู่ที่เธอ แล้วเสียงหัวเราะเบาๆจากนักเรียนหญิงอีกคนก็ดังขึ้น หัวเราะที่ไม่ใช่เสียงแห่งความสุข แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความลึกลับและบิดเบี้ยว ครูศศิเริ่มหายใจติดขัด มือเธอสั่นเทา เอกสารร่วงลงพื้นกระจายเต็มห้อง ในวินาทีนั้นเอง กลุ่มนักเรียนทั้งหมดก้าวเข้ามาพร้อมกัน บรรยากาศแปรเปลี่ยนราวกับห้องเรียนถูกปิดตายจากโลกภายนอก เสียงหัวใจครูศศิดังก้องในหู ร่างกายแข็งทื่อไม่อาจขยับได้ เธอรู้ว่าเรื่องร้ายแรงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ครูศศิกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เหงื่อไหลซึมจากไรผมลงข้างแก้ม แสงแดดจากหน้าต่างส่องกระทบแผ่นกระดานดำ แต่บรรยากาศในห้องเรียนกลับมืดทึมราวกับอากาศหนักกดทับ เธออยากก้าวหนีแต่ขากลับสั่นราวกับถูกตรึง เสียงรองเท้าของนักเรียนหญิงทั้งกลุ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวเหมือนเสียงประทับลงในหัวใจของครู จังหวะช้าหนักแน่นน่ากลัว ครูอย่ากลัวไปเลย เสียงนักเรียนหญิงคนหนึ่งดังขึ้นช้าๆ น้ำเสียงนุ่มนวลแต่เย็นยะเยือก เหมือนมีดคมกริบที่กรีดลึกโดยไม่ปรากฏเลือด ครูศศิเพียงพยักหน้าอย่างระวัง สายตาเหลือบไปที่สิ่งของในมือเด็กๆ มันไม่ใช่แค่สมุดหรือปากกา แต่เป็นรูปถ่ายเก่าๆ และกระดาษแผ่นเล็กๆ เต็มไปด้วยลายมือ พวกเรารู้ความลับของที่นี่ อีกคนพูดเสียงแหบพร่าเหมือนผ่านการร้องไห้มานาน เธอยกกระดาษขึ้นสูงราวกับกำลังประกาศบางสิ่ง ตัวหนังสือบิดเบี้ยวเหมือนถูกเขียนในสภาวะกดดัน ครูศศิหายใจแรงขึ้น เธอไม่รู้ว่าความลับใดกำลังจะถูกเปิดเผย แต่ความรู้สึกไม่ชอบมาพากลยิ่งใหญ่ขึ้นทุกขณะ ห้องเรียนทั้งห้องนิ่งสนิท แม้แต่ลมก็หยุดพัด ราวกับโลกภายนอกหายไปเหลือเพียงเธอกับนักเรียนกลุ่มนี้ เด็กหญิงคนหนึ่งค่อยๆก้าวออกมาข้างหน้า ดวงตาสีเข้มสะท้อนแสงสว่างเป็นประกาย ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับกลัวใครแอบฟัง ครูรู้หรือเปล่าว่ามีคนเคยหายไปจากโรงเรียนนี้ ประโยคนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจครูศศิ เธอตกใจจนถอยหลังชนโต๊ะ เสียงไม้กระแทกดังก้องทั่วห้อง นักเรียนทุกคนเงียบกริบ แต่รอยยิ้มของพวกเธอกลับขยายกว้าง เหมือนกำลังเพลิดเพลินกับความหวาดกลัวของครู ไม่ติ่ง เสียงครูศศิหลุดออกมาแผ่วเบา แต่ในใจเต็มไปด้วยคำถาม ใครกันที่หายไป และทำไมเด็กเหล่านี้ถึงรู้ นักเรียนหญิงอีกคนยกมือขึ้น ในมือนั้นถือกล่องเหล็กเล็กๆสีหม่น บานพับเก่าๆส่งเสียงเอียดอาดเมื่อถูกเปิดออก ภายในมีเศษกระดาษที่เหลืองเก่าและริบบิ้นขาดวิ่น นี่คือหลักฐาน เธอพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ทุกอย่างถูกซ่อนไว้ใต้ห้องเก็บของหลังโรงเรียน ครูศศิรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ ความจริงบางอย่างกำลังถูกดึงขึ้นมา และมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแน่นอน นักเรียนหญิงอีก3 คนเดินวนรอบห้อง เสียงเท้าของพวกเธอก้องสะท้อนในความเงียบ บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ครูคิดว่าพวกเรามาเรียนหนังสือแค่นั้นเหรอ เสียงหนึ่งดังจากด้านหลัง เมื่อครูศศิหันไปเธอพบว่านักเรียนยืนเรียงกันเป็นแนว เหมือนกำแพงที่กั้นไม่ให้เธอหนี สายตาทุกคู่จ้องตรงมาที่เธอ ดวงตาเหล่านั้นเปล่งประกายด้วยบางสิ่ง ไม่ใช่ความเคารพไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นแรงกดดันแปลกประหลาด ราวกับพวกเธอถือความลับร่วมกัน ครูศศิยกมือขึ้นจับอก หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ในความเงียบเธอได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนังเดินช้าๆ ติ๊กติ๊กติ๊กแต่ละวินาทีเหมือนยืดยาวนาน นักเรียนหญิงคนหนึ่งยื่นกระดาษให้เธอ มือเล็กๆนั้นสั่นแต่แววตาแน่วแน่ ครูศศิรับมาอย่างลังเล สายตากวาดมองตัวหนังสือที่เต็มไปด้วยรอยดินสอขีดเขียน มันคือบันทึกไดอารี่เก่า ประโยคแรกทำให้เธอสะดุ้ง ถ้าใครเจอข้อความนี้แสดงว่าฉันอาจไม่รอด ตัวหนังสือสั่นไหวเหมือนเขียนด้วยมือที่สิ้นหวัง ครูศศิใจเต้นแรงขึ้น เธอพลิกอ่านต่อบันทึกเต็มไปด้วยความกลัวและคำอธิษฐาน พูดถึงเสียงแปลกในห้องเรียนยามค่ำคืน และการถูกบังคับทำบางสิ่งที่ไม่มีใครกล้าบอก ครูศศิเงยหน้าขึ้น นักเรียนทุกคนยังคงยืนล้อมรอบ บรรยากาศกดดันจนเหมือนห้องเรียนทั้งห้องหายใจร่วมกัน นี่ พวกเธอไปเจอได้ยังไง เสียงเธอสั่น คำถามนั้นหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว นักเรียนหญิงหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนจนเส้นขนลุก เราเจอโดยบังเอิญค่ะครูแต่ตอนนี้เราอยากให้ครูรู้ความจริง สายตาของครูศศิเริ่มพร่ามัว เธอรู้ว่าทุกสิ่งกำลังเกินกว่าที่ควบคุม แต่ในขณะเดียวกันความอยากรู้ก็ผลักดันให้เธอไม่อาจถอยหนี นักเรียนหญิงอีกคนก้าวออกมา เธอหยิบเทปบันทึกเสียงเก่าๆจากกระเป๋า พลาสติกสีดำซีดจากกาลเวลา ตัวหนังสือเลือนรางแทบอ่านไม่ออก ในนี้มีเสียงที่ครูต้องฟัง เธอพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงเรียบแต่แฝงความกดดัน ครูศศิรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะล้ม แต่เธอก็ยื่นมือไปรับเทปนั้น ความเย็นของพลาสติกสัมผัสมือทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนถือของต้องห้าม เสียงลมหายใจนักเรียนทุกคนดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนพวกเธอรอคอยวินาทีที่ครูศศิจะเปิดฟัง บรรยากาศขมุกขมัวเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบาย ครูศศิมองไปรอบห้อง โต๊ะเรียนเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบแต่กลับดูเหมือนสิ่งกีดขวาง กระดานดำที่เต็มไปด้วยร่องรอยชอล์กเก่า ราวกับซ่อนข้อความบางอย่างที่ถูกลบไปนานแล้ว เธอเงยหน้ามองเด็กนักเรียนทุกคนอีกครั้ง ไม่มีใครยิ้มแบบเด็กๆ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความจริงจังและลึกลับ เหมือนพวกเธอรู้สิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่เคยเข้าใจ ในวินาทีนั้นเอง เสียงประตูห้องเรียนก็ส่งเสียงดังเอียด บานประตูเปิดออกช้าๆ แสงจากทางเดินสาดเข้ามา เงาของใครบางคนทอดยาวเข้ามาในห้อง ครูศศิแทบหยุดหายใจ นักเรียนทุกคนหันขวับไปทางเดียวกัน ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับ แต่ความเงียบนั้นกลับน่ากลัวมากกว่าความโกลาหลเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา หนักแน่นและชัดเจน แต่ละก้าวทำให้หัวใจครูศศิสั่นสะท้าน เธอพยายามจะเอ่ยถามแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ แสงไฟกระพริบเหนือศีรษะ ทั้งห้องสั่นสะเทือนเล็กน้อย นักเรียนบางคนยกมือปิดปากบางคนก้มหน้าหลบสายตา แต่ไม่มีใครวิ่งหนี ประตูปิดลงด้วยเสียงดัง ทุกอย่างกลับมืดทึมอีกครั้ง ครูศศิหันไปเธอเห็นเพียงเงาดำยืนอยู่หลังห้อง เงาที่ไม่มีใบหน้า หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นจากเงานั้น นักเรียนหญิงทุกคนก้มศีรษะพร้อมกัน ราวกับยอมรับการปรากฏตัวของสิ่งนั้น ครูศศิรู้ทันที ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กที่ก่อเรื่องในห้องเรียน แต่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่และมืดดำกว่านั้นมาก เสียงลมหายใจนักเรียนทุกคนดังประสานกัน เหมือนฝูงนกที่พร้อมจะบินแตกตื่นในเวลาเดียวกัน ครูศศิจับเทปแน่นจนเล็บกดลงไปในเนื้อ หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึกที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เธอหันไปมองโต๊ะครูที่มีเครื่องเล่นเก่าๆวางอยู่ ฝุ่นจับหนาเป็นชั้น บรรยากาศหนักจนเสียงนาฬิกาเดินเหมือนหยุดนิ่ง นักเรียนทุกคู่ตาจ้องเธออย่างไม่กระพริบ ครูลองเปิดดูสิ เด็กหญิงเสียงแผ่วแต่แฝงคำสั่ง ไม่ใช่คำขอร้อง บรรยากาศในห้องยิ่งกดทับหนักขึ้น ครูศศิฝืนยกเทปขึ้น มือสั่นจนเกือบหล่น เธอเดินไปที่เครื่องเล่นแสงแดดลอดเข้ามาเป็นลำ จับฝุ่นที่ฟุ้งลอยเหมือนหมอกจาง เสียงกดปุ่มดังคลิก ม้วนเทปเริ่มหมุน ความเงียบก่อนเสียงแรกทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ แล้วเสียงที่ไม่คาดคิดก็ดังขึ้น เสียงผู้หญิงร้องไห้สะอื้น สลับกับเสียงเหมือนถูกลากของบางสิ่งบนพื้น เสียงหอบแรงปนเสียงขอความช่วยเหลือ ปล่อยฉัน อย่าทำแบบนี้ น้ำเสียงนั้นสั่นพร่าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทุกถ้อยคำแทงลึกลงหัวใจครูศศิ นักเรียนบางคนยิ้มมุมปาก บางคนก้มหน้าปิดหูราวกับเคยได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครูศศิรีบกดหยุดเทปหยุดหมุนทันที ห้องกลับมาเงียบกริบ แต่ความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยเสียงในหัวของเธอ นี่คือเสียงของใคร เธอถามทั้งที่ลำคอสั่น สายตากวาดมองไปยังกลุ่มเด็กที่ยืนล้อม เด็กหญิงร่างเล็กยิ้มเย็น มันคือเสียงของคนที่เคยเรียนที่นี่คะ เธอพูดชัดทุกคำ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเจอร่างเธออีกแล้ว ประโยคนั้นทำให้ครูศศิเหงื่อท่วม เหมือนเพดานห้องต่ำลงเรื่อยๆ อากาศขาดหายจนแทบหายใจไม่ออก นักเรียนหญิงอีกคนเดินเข้ามาใกล้ เธอวางมือเล็กลงบนโต๊ะครู เล็บยาวขูดกับไม้เป็นเสียงเสียดสยอง สายตาคมกริบมองตรงไปที่ครู ครูไม่สงสัยเหรอว่าทำไมโรงเรียนนี้ถึงมีอาคารร้างปิดตายอยู่ด้านหลัง ครูศศิกลืนน้ำลาย เธอเคยเห็นอาคารนั้น แต่ไม่เคยกล้าเข้าใกล้ ข่าวลือเล่าขานว่ามีเหตุการณ์สยองเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เด็กๆหัวเราะแผ่วเบา เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่ความร่าเริง แต่เหมือนเสียงบังคับให้เธอรับรู้ความจริง ครูศศิถอยหลังชนกระดานดำ ผงชอล์กปลิวออกมา ร่องรอยตัวอักษรที่เคยลบกลับปรากฏจางๆ เหมือนข้อความที่ถูกทิ้งไว้โดยใครบางคน เธอเพ่งมอง ตัวหนังสือโผล่ขึ้นทีละตัว เธอ ยังอยู่ ครูศศิสะดุ้งเฮือก นักเรียนทุกคนหันมามองกระดานพร้อมกัน รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าพวกเธอ เหมือนสิ่งที่รอคอยกำลังปรากฏขึ้นอีกครั้ง แสงไฟในห้องกระพริบถี่ เสียงหลอดไฟดังจีจีจนขนลุก นักเรียนบางคนยกมือกุมขมับ บางคนหลับตาพึมพำคำพูดที่ฟังไม่ออก ครูศศิรู้ว่าเธอกำลังถูกดึงเข้าสู่บางสิ่ง ไม่ใช่แค่ความลับของเด็ก แต่เป็นเงามืดที่เกาะกินโรงเรียนทั้งโรง ประตูห้องเรียนสั่นไหว เสียงกระแทกดังโครมเหมือนใครพยายามจะเข้ามา แต่ไม่มีใครกล้าเดินไปเปิด สายตาทุกคู่ยังคงตรึงแน่นอยู่ที่ครู ครูต้องเลือก เด็กหญิงเสียงเข้มพูดขึ้น จะอยู่ข้างพวกเรา หรือจะถูกกลืนหายไปเหมือนคนก่อนๆ หัวใจครูศศิเต้นแรงจนเลือดสูบฉีดทั่วร่าง เธอพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก ในใจเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัย ทุกอย่างในห้องเรียนบิดเบี้ยวเหมือนฝันร้าย นักเรียนทั้งกลุ่มเริ่มขยับเข้ามา ก้าวช้าๆแต่พร้อมกัน เงาของพวกเธอทอดยาวบิดเบี้ยวบนพื้น เหมือนเงาไม่ได้เชื่อมกับร่างจริง เสียงกระซิบดังรอบห้อง เหมือนมีคนอีกหลายสิบคนพูดพร้อมกัน แต่ไม่มีใครขยับปาก ถ้อยคำคล้ายคำสาปเก่าแก่ที่ไม่มีวันเลือนหาย ครูศศิยกมือปิดหู แต่เสียงนั้นยังชัด ดังอยู่ในหัวราวกับเสียงเหล่านั้นอยู่ในเลือด แสงแดดที่เคยส่องเข้ามาค่อยๆมืดลง เหมือนเมฆดำบังทั้งฟ้า ห้องเรียนกลายเป็นสถานที่ที่ไม่ควรมีใครอยู่ ในวินาทีนั้นเอง หน้าต่างห้องเรียนก็เปิดออกอย่างแรง ลมพัดเข้ามาเย็นเยือก กระดาษที่พื้นปลิวว่อน เสียงหัวเราะปนเสียงกรีดร้องดังผสมกัน ครูศศิแทบทรุดลงกับพื้น เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดูดเข้าสู่ความมืด เด็กหญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาใกล้เอื้อมมือแตะบ่าครู รอยยิ้มกว้างเผยฟันขาวสะท้อนแสง ครู ตอนนี้ครูเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราแล้ว คำพูดนั้นก้องสะท้อน เหมือนตราประทับที่ไม่อาจลบเลือน เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊กติ๊กติ๊กแต่ละวินาทีลากยาวเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด สายตาครูศศิพร่ามัวจนแทบมองไม่เห็น สิ่งสุดท้ายที่เธอเห็นคือเงาดำหมา คืบคลานออกมาจากมุมห้อง ครูศศิรู้สึกว่าลมหายใจของเธอถูกดึงออกไปทีละน้อย ความหนาวเย็นแล่นผ่านกระดูกสันหลังเหมือนน้ำแข็งไหลช้าๆ เธอก้าวถอยจนหลังชนกระดานดำ ฝุ่นชอปลิวขึ้นกลางอากาศเป็นเส้นขาววูบไหว นักเรียนหญิงทั้งหมดก้มศีรษะลงพร้อมกัน ราวกับยอมรับการปรากฏตัวของใครบางคน เสียงรองเท้าไม่ดังแต่พื้นไม้กลับสั่นสะเทือน ทุกก้าวที่ใกล้เข้ามาทำให้หัวใจครูศศิเต้นแรงเหมือนจะระเบิด บานประตูเปิดออกเต็มที่ สิ่งที่ก้าวเข้ามาไม่ใช่ครูใหญ่ไม่ใช่ครูคนใด แต่เป็นเงาดำสูงใหญ่ไร้ใบหน้า มีเพียงรูปร่างพร่าเลือนราวกับควัน มันหยุดยืนอยู่ตรงกลางห้อง ความมืดหนาทึบคล้ายถูกดูดเข้ามาพร้อมมัน ครูศศิแทบยืนไม่ไหว เธอเกาะโต๊ะเรียนไว้แน่น เหงื่อไหลพรากลงข้างแก้ม ในหูได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง นักเรียนหญิงคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นช้าๆ ริมฝีปากขยับเป็นคำพูดที่ทำให้เลือดในกายครูศศิเย็นเฉียบ ครู นี่คือผู้ที่เลือกเรา คำพูดนั้นสะท้อนก้อง เด็กทุกคนเงยหน้าพร้อมกัน ดวงตาพวกเธอเปล่งประกายวาววับ รอยยิ้มบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความหลงใหลและความหวาดกลัว เงาดำค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ครูศศิ อากาศรอบตัวเธอหนักจนหายใจไม่ออก กลิ่นเหม็นอับคล้ายสนิมและเลือดแห้งอบอวล เธอแทบอาเจียนแต่ก็ขยับตัวไม่ได้ เสียงกระซิบดังรอบห้อง ถ้อยคำไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยแรงสะกด ครูศศิรู้สึกเหมือนสมองถูกกดดัน ความคิดพร่าเลือนราวกับจะถูกยึดครอง เด็กหญิงอีกคนก้าวออกมา ในมือเธอถือสมุดเก่าเล่มหนึ่ง ปกซีดจางขอบขาดรุ่งริ่ง เธอเปิดไปหน้าหนึ่งแล้วยื่นให้ครูศศิ บนหน้ากระดาษนั้นเต็มไปด้วยตัวหนังสือบิดเบี้ยว หมึกเลอะเลือนเหมือนถูกเขียนด้วยมือที่สั่น ข้อความแรกทำให้เธอขนลุกซู่ ใครก็ตามที่อ่านต้องเป็นพยานให้เรา ครูศศิอยากโยนสมุดทิ้ง แต่สายตาของเด็กทุกคู่ตรึงเธอให้อ่านต่อ ถ้อยคำบอกเล่าถึงการถูกบังคับให้ร่วมพิธีประหลาด การเรียกบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ และการเสียสละเด็กนักเรียนเพื่อแลกกับสิ่งตอบแทน เธอเบิกตากว้าง มือสั่นจนกระดาษเกือบฉีก นี่ มันเรื่องจริงเหรอ เสียงเธอสั่นจนแทบไม่เป็นคำพูด เด็กหญิงตอบด้วยรอยยิ้มเย็นชา ครูคิดว่าทำไมพวกเราถึงรวมตัวกันล่ะคะ ทันใดนั้นไฟทั้งห้องก็ดับสนิท ความมืดปกคลุมทุกมุม เสียงร้องแผ่วเบาหลายเสียงดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนเสียงจากเด็กหลายคนที่ไม่อยู่ตรงนี้ ครูศศิยกมือปิดหูแต่เสียงนั้นดังในหัว ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย แสงไฟกระพริบกลับมาอีกครั้ง บนกระดานดำปรากฏรอยชอล์กใหม่ เป็นตัวอักษรยาวเหมือนใครเขียนด้วยความรีบเร่ง เลือดครั้งต่อไปคือของครู ครูศศิทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลพรากเต็มใบหน้า เธอไม่รู้ว่าความจริงตรงหน้าคือฝันร้ายหรือความจริงที่ถูกปิดบังมาเนิ่นนาน เด็กหญิงทั้งหมดก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง วงล้อมของพวกเธอแคบลงเรื่อยๆ เสียงหัวใจครูศศิดังก้องราวกับจะหยุดเต้น เธอรู้แล้วว่า ไม่มีทางหนี และเงาดำตรงกลางห้อง ก็ก้าวเข้ามาอีกก้าว บรรยากาศมืดหนาทึบราวกับโลกทั้งใบกำลังถูกกลืน เสียงหัวใจของครูศศิเต้นแรงเหมือนกลองรัว ร่างเธอสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่อยู่ วงล้อมของนักเรียนหญิงค่อยๆ แคบลง เงาดำตรงกลางห้องขยับเข้ามาใกล้ ความมืดหนาทึบกลืนกินทุกสิ่งรอบกาย แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากหน้าห้อง เสียงนั้นคมชัดจนทำลายความเงียบ หยุดเดี๋ยวนี้ ประตูห้องถูกผลักเปิดอีกครั้ง ครูใหญ่พร้อมครูอีกหลายคนยืนอยู่ตรงนั้น ในมือของครูใหญ่ถือเชิงเทียนเก่าแก่ที่มีเปลวไฟสว่างไสว แสงนั้นเหมือนมีพลังบางอย่างผลักเงาดำถอยหลัง เด็กนักเรียนหญิงทั้งหลายกรีดร้อง ร่างของพวกเธอทรุดลงกับพื้น บางคนสลบไปทันที ราวกับถูกตัดขาดจากแรงบางอย่างที่ควบคุม เงาดำคำรามเสียงต่ำ เสียงสะท้อนสะเทือนจนกระจกหน้าต่างสั่น แต่เปลวไฟจากเชิงเทียนกลับส่องแสงเจิดจ้า ไล่ความมืดออกไปทีละน้อย สุดท้ายเงาดำนั้นก็กระจายหายวับไปเหมือนควัน ห้องเรียนกลับมาเงียบ เพียงเสียงสะอื้นของเด็กนักเรียนบางคน ครูศศิทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพลวงตาหรือความจริงที่น่ากลัว ครูใหญ่เดินเข้ามาประคองเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความเศร้า มันยังไม่จบหรอก เรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว ครูศศิหันมองด้วยความตกใจ หมายความว่ายังไง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนั้นเหรอ ครูใหญ่พยักหน้าเบาๆ โรงเรียนนี้มีอดีตที่มืดมนกว่าที่ใครคิด และสิ่งที่เธอเห็นคืนนี้ เป็นเพียงเงาสะท้อนของความลับที่ยังถูกเก็บซ่อน แสงไฟในห้องค่อยๆ กลับมาสว่างตามปกติ เสียงนกยามค่ำคืนดังลอดหน้าต่างเข้ามา เหมือนโลกภายนอกไม่เคยรับรู้ว่ามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในที่แห่งนี้ ครูศศิหายใจลึก หัวใจยังเต้นแรงแต่เธอพยายามรวบรวมกำลัง เธอมองไปที่เด็กๆที่ยังนอนสลบอยู่บนพื้น แล้วให้คำมั่นในใจว่า ความจริงทั้งหมดต้องถูกเปิดเผย เรื่องราวในคืนนั้นปิดฉากลง แต่เงาของความลับยังคงตามหลอกหลอน และครูศศิรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่จุดจบหากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้กับความมืดที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง เรื่องราวที่ทุกคนได้ฟังในคืนนี้อาจเต็มไปด้วยความน่ากลัวความลึกลับ และความมืดมนที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของผู้คนแต่แท้จริงแล้วสิ่งสำคัญที่เราควรจดจำคือการไม่ปล่อยให้ความลับหรือความผิดพลาดถูกเก็บซ่อนจนกลายเป็นเงาที่กัดกินจิตใจความกล้าในการเผชิญหน้ากับความจริงแม้จะเจ็บปวดหรือหวาดกลัวก็ยังดีกว่าการหลบหนีและปล่อยให้สิ่งเลวร้ายเติบโตขึ้น เรื่อยๆทุกคนล้วนมีหน้าที่ที่จะต้องเลือกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างหรือความมืด และทุกการตัดสินใจย่อมกำหนดชะตาของตัวเราเองและคนรอบข้างเสมอ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆที่น่าสนใจและชวนติดตาม แล้วพบกันอีกครั้งในตอนต่อไปครับ